ครับ บ้าลีลาการเล่น wakeboard ของดีเจเดย์เขาเนี่ยไม่เบาจริงๆนะครับแม่ดูแล้วเนี่ยปี๊ดเลยโอ้โหเก่งจริงๆพ่อคุณเอ้ยหลังจากที่ดูต้นแบบกันไปแล้วนะครับต่อไปก็จะไปดูการแข่งขันจริงของหนุ่มๆวง The Yers เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าลีลามันจะซีซาดสักแค่ไหน <laughs> อยากเห็นจริงๆ ขณะที่ห้าหนุ่ม The Yers กำลังเตรียมตัวที่จะแข่งขันกันนั้นอยู่ๆเฟอร์เนอร์ของผมก็มาเจอกับเนื้อขี้เฮ้ยเนื้อคู่ที่นี่ซะแล้วครับแม่แม่แม่คุณผู้ชมทางบ้านเห็นไหมครับว่าเขาสองคนเนี่ยหน้าตาเหมือนกันเดียเลย ถ้าใครมองว่าเหมือนกันเนี่ย กลับบ้านไปตัดแว่นไป มองยังไงก็เหมือนกัน มากๆเลย
ตอนนี้เดี๋ยวจะมาปรึกษาว่าการเล่น wakeboard นี่มันยากง่ายไงคะ เออเล่นยากไหมคะเล่นยากไหม
ก็ไม่ยากครับ มันเหมือนกับกีฬา
หล่อมากเลย
ทั่วๆไปแหละ ต้องรู้จักตัวของตัวเองไงมันต้อง balance ให้ได้อะ
อ๋อต้องรู้จักตัวตัวเองก่อน
ครับผม
แล้วเราเรารู้จักกันได้ไหมรู้จักกันได้ไหมไม่ได้
ก็ก็ได้ครับจะได้ช่วยกัน
ต้องรู้จักตัวเองก่อน อ๋อ
และแล้วเฟอร์โนของผมก็หาเพื่อนเล่น wakeboard ได้สำเร็จแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเต็มใจเป็นเพื่อนเล่นด้วยหรือเปล่า <laughs> หลังจากที่ปล่อยให้หนุ่มๆ The Yers รอกันจนเหงือกแห้งกันแล้วก็มาประเดิมกันที่หนุ่มโอเป็นคนแรกเลยนะครับเอาละครับออกตัวไปแม่ออกตัวไปโอ้โหออกตัวไปเร็วมากครับโอ้โห ไม่มีโครงเคงเลยนะครับแต่พอผ่านโค้งมาโอ้โหหัวทิ่มน้ำ <laughs> รอบแรกหนุ่มโอข้องใจทำไมหัวทิ่มน้ำเร็วจังเลยนะครับก็เลยขออีกรอบหนึ่งคราวนี้โอ้ยออกไปแล้วครับแม่ออกไปแบบนิ่งๆแบบเมื่อกี้เลยนะครับไปแบบผ่านโค้งที่หนึ่งมาแล้วโค้งที่สองมาแล้วโอ้โหโค้งที่สามได้สักพักหนึ่งโอ้โหเรียบร้อย แล้วต่อไปก็เป็นคิวของหนุ่มต่อกันบ้างครับโอ้โหไปแล้วครับออกตัวไปแบบแน่นๆมาแบบแรงๆโอ้โห ใกล้จะถึงโค้งแล้ว มีโครงเครงอ้าวเฮ้ยเรียบร้อยหลังจากผ่านรอบแรกหนุ่มต่อก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันพอมารอบสองโอ้โหมาด้วยใจอย่างแน่วแน่และมุ่งมั่นเฮ้ยมุ่งมั่นผ่านโค้งแรกแล้วก็ ไกลกว่าเมื่อกี้แค่นิดเดียว และต่อไปก็ถึงคิวของหนุ่มเต๋ากันบ้างครับไปแล้วครับโอ้โหผ่านโค้งแรกไปแล้วเอาละครับมาถึงโค้งที่สองแล้วครับแล้วก็มาเรื่อยๆผ่านโค้งที่สามมาแล้วโอ้โหมาแล้วโอ้โหน็อกรอบเรียบร้อย เก่งจริงๆเลยเนี่ยหนุ่มเต๋าและเมื่อกี้หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยฟลุกเปล่าเฮ้ยเอาอีกรอบได้เปล่าอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เลยจัดให้อีกหนึ่งรอบครับออกมาแล้วครับโอ้โหนิ่งๆมาเลยครับผ่านโค้งที่หนึ่งโค้งที่สองโค้งที่สามโอ้โหโค้งที่สี่ครับแล้วก็เรียบร้อยโอ้โหครบไปอีกหนึ่งรอบเฮ้ยเก่งจริงๆเลยพ่อหนุ่ม และต่อไปก็ถึงคิวของหนุ่มบูมมือกลองหัวฟูของเรานั่นเองออกไปแล้วครับออกไปแบบนิ่งๆอีกคนหนึ่งแบบไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะครับแหมดูสิครับเล่นไปนั่งชิลไปนั่งกินลมเหมือนขับรถยังไงอย่างนั้นผ่านโค้งแรกมาโอ้โหโค้งที่สองโอ้โห ไปจบตรงเกือบโค้งสามหัวทิ่มน้ำไปอีกคนหนึ่งหลังจากที่เมื่อสักครู่เกือบไปได้ครบรอบเท่ากับหนุ่มเต๋ามารอบที่สองแม่โอ้โหออกตัวดีจริงๆครับเอาล่ะครับผ่านมาโค้งแรกมุ่งหน้าไปยังโค้งที่สองและไปยังโค้งที่สามครับอีกนิดเดียวจะถึงโค้งสี่แล้วครับแล้วก็โอ้โหเรียบร้อย <laughs> วิ่งได้ครบรอบเท่ากับหนุ่มเต๋าอีกแล้วเก่งจริงๆพ่อหัวโฟ คราวนี้ก็มาถึงคิวของเฟอร์โนกันบ้างหลังจากที่ได้กำลังใจชั้นดีจากเพื่อนหนุ่มเล่น wakeboard มาดูกันว่าเฟอร์โนของผมเนี่ยจะไปได้สักกี่น้ำไปแล้วไปได้ไม่กี่น้ำ เฮ้ยหล่นซะแล้วต้องขอบอกว่ากำลังใจไม่ได้ช่วยอะไรจริงๆนะครับเฟอร์โนของผมบอกว่ารอบเมื่อกี้เนี่ยแค่หยอกเล่นรอบสองเนี่ยเอาจริงแน่นอนนะครับออกมาแล้วครับไปแล้วโอ้โหไปได้ไกลกว่าเมื่อกี้อีกนะครับแหมกำลังใจดีจริงๆนะครับที่ทำให้คนบ้ามีพลังเฮ้ยคนมีพลัง
เมื่อกี้พวกคุณได้เห็นผลงานกันหรือเปล่าไกลด้วยไกลไกลไกลแต่ว่าโค้งไม่ได้แต่ว่าเที่ยวหน้าถ้าไปอีกโค้งได้แต่ไม่เอายืนละ
และต่อไปนี้ก็ถึงคิวของหนุ่มโบ๊ทมือเบสร่างโย่งของวงนั่นเองนะครับซึ่งคนนี้เนี่ยเพื่อนๆในวงเนี่ยต่างก็ยอมรับเป็นเสียงเดียวกันว่าคนนี้เนี่ยเก่งนะเนี่ยโอ้ยดูจากท่วงท่าการเตรียมตัวออกสตาร์แล้วเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าท่าทางเนี่ยไปได้ไกลเลยนะครับออกตัวไปแล้วครับออกไปแล้วออกไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โห ไปไม่ถึงไหนหัวทิ่มน้ำอยู่ตรงจุดสตาร์ทเนี่ยแหละโอ้ยเก่งจริงๆพ่อคุณเอ้ยเมื่อสักครู่นี้อาจจะเป็นเพราะความผิดพลาดที่เกิดจากกระดานบอร์ดของหนุ่มโบ๊ทก็เป็นได้จึงทำให้หนุ่มโบ๊ทเนี่ยไปไม่ถึงไหนว่าแล้วก็เลยขออีกทีหนึ่งนะครับเอาล่ะครับคราวนี้ออกไปแล้วครับโอ้โหไปได้ไกลกว่าเดิมอีกอีกอีกนิดเดียว ไม่ได้ต่างจากเมื่อกี้เลยอะ
อ่าเมื่อกี้ที่พี่ไปถึงไหนกันมา
ผมขอยืนเลยแล้วกัน
ขอยืนเลยแล้วกัน
คือมันเสียเวลา
อ๋อ
นั่ง
แถวบ้านแถวบ้านเรียกว่าเอาให้อันนี้ให้รอดก่อนดีกว่าขาไปโดนอะไรมา ขาไปโดนอะไรมา
คือเซียนเนี่ยจะไปไกลและยิ่งไกลเนี่ยยิ่งมีโคลน
แล้วทำไมคนที่ขาสะอาดจังเลย ไอ้คนที่ขา
คือโบ๊ทไปไกลสุดเลยเมื่อกี้ไม่มี
ไม่ล้มเลยไง
อ๋อไม่ล้มเลย
ล้มเลย
จริงๆผมควรจะยืนเล่นตั้งแต่แรกครับ
ถือว่าปั้นมาดีทุกคนไม่ทำให้อาย
แต่พี่แหละทำให้พวกเพื่อนเพื่อนพี่อาย
ไอ้โบ๊ทอยู่ไหน
นี่ พี่ไม่น่าพูดอะไรเลย พูดตรงพี่น่าจะเงียบๆแล้วก็ทำให้ดี
สำหรับตอนนี้ครับเราก็ได้ผลแพ้ชนะแล้วสำหรับเกมแรกของเรานะฮะกับ kneeboard หรือบอร์ดนั่งนั่นเองนะครับออกเลยฮะคนที่มั่นใจว่าตัวเองไปได้ใกล้ที่สุดใกล้ใกล้ใกล้ฮะ
ใกล้ใกล้นี่ นี่
ผมเองครับ
คืออยากจะเตือนเพื่อนว่าแบบทำอะไรไม่ใช่แค่ราคาคุย
คือเนี่ยอย่างแรกคือแบบการที่เรานั่งเล่นแบบไม่เท่ ผมไม่ถนัดอะไรที่มันไม่เท่ ไม่เท่ ไม่เท่ มันไม่ได้รู้
เออ
เนี่ยคนอื่นเขาแบบยืนยืนกันเนี้ย
คนอื่นเขาลุกกันหมดแล้ว เรายังต้องนั่งเล่นอยู่เลยรอบต่อไปเนี่ย
ตกตรงไหนตกตรงไหน
บอร์ดมันอาจจะแบบมีปัญหานิดนึงคือแบบการออกแบบหรือว่าดีไซน์อะไรเงี้ย
โทษบอร์ดโทษบอร์ด
นี่โทษถึงเจ้าของเขาเลยนะพี่
เราถามคนที่มีความฟิตมากดีกว่าว่าไปได้ถึงกี่รอบครับพี่อู๋
คือประมาณมุมนู้นนะฮะตรงเฉียงเฉียงเนี่ย
เรียกว่าผ่านโค้งที่สาม
คือผมผมคิดในใจว่าอยากยืนแล้วเออปล่อยแล้วคือไม่นั่งแล้วเบื่อ ก็เลยแบบปล่อยไปเลย
ไปอยู่ด้วยกันก่อนเลย ไปอยู่ด้วยกันเลยไปถึงไหนไปถึงไหนก่อนไปถึงไหน
ครบครบ
ครบรอบฮะ
รอบพี่ชิ้นของเรา
ถึงโค้งที่สองฮะ
โค้งสองเสาสอง
อ่า
เขาเรียกว่ามันไม่สุดไง
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
มันคงไม่สุดคือจะไปก็ไปให้จบแล้วไม่ไปก็ไม่ไปให้
ไอ้ยังไม่จบไม่ว่ายังไม่อายเลย อ่ะสำหรับเอาเอาเอาเซียนเขามาดีกว่าให้เซียนเขาได้พูดมาหน่อยว่าคือสองรอบเลย
โอ้โห
จริงๆแล้วกลัวเทปไม่พอ
ไม่งั้นจะวิ่งอีกตั้งสิบรอบใช่ไหมฮะ
กลัวเทปไม่พอจริง
เออไปยืนข้างๆนู้นดีกว่า
ถึงแม้พี่ชนะแต่พี่ขี้โม้พี่ก็ไปยืนข้างเลย
และแล้วตอนนี้นะครับวง The Yers ของเราเนี่ยถือได้ว่าพัฒนาฝีมือขึ้นมาก ๆ แล้ว แต่ว่าช่วงหน้านะฮะเดี๋ยวมาดูกับการแข่งขันดูดีกว่าว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ
แน่นอนเลยค่ะกับภารกิจที่ชื่อว่า Seed Extreme ในรายการ
ภารกิจ SEED SAAD
ระวังฉันขับรถฉันนั้นอารมณ์ไม่ดีฉันเลยเลิกขับ
มีซิกแพคด้วยนี่ซิกแพค
หนึ่งสองสามซิกแพคอะไรมันหนุ่ม
จะได้รู้ไง
ว่า
จะได้รู้ว่าเราไม่ได้ใช่ราคาคุย ว่าว่าส่วนตัวนิดนึงครับไปสอนผมด้วย